ต่อไปครับ เราจะสามารถเพิ่มคีย์ลัดในระบบของเราได้ด้วย โดยที่อยู่ในข้อความเหมือนเดิมครับผม ฝั่งขวามือข้างล่างตรงนี้นะครับ จะมีสัญลักษณ์ตอบที่เขียนว่าตอบกลับอย่างรวดเร็วครับ พอกดเข้าไปแล้วมันจะมีคีย์ลัดให้เราใช้ ซึ่งสำหรับคนที่ยังไม่เคยสร้างนะครับ ตรงนี้สามารถสร้างได้ทั้งสองอย่างเลย คือทั่วไปคือใช้ร่วมกันส่วนบุคคลก็คือใช้ของใครของมันนะครับ ให้เรากดคำว่าเพิ่มครับ พอกดคำว่าเพิ่มเสร็จแล้ว ตรงประเภทแม่แบบตรงนี้นะครับ ให้เรากดประเภทแม่แบบตัวนี้ก่อน แล้วก็ให้ทำการเพิ่มประเภทแม่แบบใหม่ลงไป เช่น และให้ทำการเพิ่มเข้าไปครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ตรงนี้นะครับจะมีแม่แบบให้เราเลือก เช่นของผมจะเอาคำว่าขอบคุณนะครับ ชื่อแม่แบบของผมคือ ขอบคุณครับ เนื้อหาครับ เราก็สามารถที่จะเอาตรงเนี้ยหัวข้อที่ว่าชื่อลูกค้า ชื่อผู้ซื้อ ชื่อผู้ขายครับ มาใส่แล้วก็พิมพ์ข้อความของเราได้เลย แล้วก็เราสามารถใส่รูปได้ด้วยว่าคีย์ลัดของเราต้องการเป็นอะไร และคีย์ลัดของเราต้องการใช้ตัวไหนเป็นตัวกดคีย์ลัดครับ เช่นผมจะเอาตัว T นะครับ ตัว T เล็ก เสร็จแล้วให้กดยืนยันครับ เดี๋ยวผมจะสร้างข้อความอย่างนี้ก่อนนะครับ ตรงร้านค้าตรงนี้ครับ ให้เราเลือกครับว่าเราต้องการส่งผ่านข้อความ ส่งข้อความเนี้ยจากอันไหน เช่นถ้าเป็น Facebook นะครับ ผมก็จะมีในส่วนของตัวนี้ ผมเลือกแค่ร้านค้า Facebook เพจเดียวเนาะ และกดยืนยัน พอสร้างเสร็จแล้วครับ เวลาที่เราจะพิมพ์ข้อความนะครับ 1 เราสามารถที่จะกดจากตรงนี้ได้เลย 2 ให้เรากด Alternate และตามด้วยตัวอักษรที่เราใส่เอาไว้ครับ มันก็จะขึ้นมาตรงนี้ให้ เพียงเท่านี้เราก็จะสามารถสร้างคีย์ลัดได้แล้วครับ